สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับ ไม้ที่ทานผลได้นะครับ โดยปกติแล้วจะลงเกี่ยวกับต้นไม้ ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้มงคลนะครับ คลิปนี้เป็นการนำเสนอต้นไม้ที่มีผลกินได้และก็มี เนี่ยมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุด ชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เรียกกันว่ามะเดื่อฝรั่งนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นสายพันธุ์อิรักกี้นะครับ สายพันธุ์นี้ก็ได้รับความนิยมอันดับต้นๆเลยนะครับ ในบรรดามะเดื่อฝรั่งนะครับ มะเดื่อฝรั่งเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยสายพันธุ์เลยนะครับ แต่อิรักกี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็นสายพันธุ์อันดับต้นๆเลย อ่า ลักษณะใบก็จะคล้ายใบโพธิ์ขนาดใหญ่ ผลก็จะลูกใหญ่ๆ แล้วก็อาจะ แบนๆนิดนึง อ่า แล้วก็นะครับ เมื่อสุกจะเป็นสี สีม่วงหรือว่าสีดำนะครับ อ่า ก็ เป็นสายพันธุ์อิรักกี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ วันนี้จะมาทำการปลูกกิ่งตอนนะครับ เนื่องจากว่าผมได้ตอนกิ่งไว้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ปรากฏว่ารากเดินเกือบเต็มตุ้มตอนแล้วนะครับ ก็เลยคิดอยากจะนำมาตัดมาปลูกลงกระถางนะครับ อ่า เพื่อจำหน่ายหรือว่าเพื่อทำจำนวนให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากมีอยู่ต้นเดียวให้ได้เป็นหลายต้น วันนี้ก็จะมาชำกิ่งตอนนะครับ ชำกิ่งตอนลงในกระถางให้เขารอดให้เขาเนี่ยครับ อ่า ดีก่อนนะครับ แต่ค่อยลงดิน อ่า ก็ดินที่นำมาชำ กิ่งตอน มะเดื่อนะครับ ก็เป็นดินร่วนนะครับ เป็นดินร่วนผสมด้วยกาบมะพร้าวสับผสมด้วย แกลบนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว อาจจะเติมปุ๋ย ลงไปนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยก็ควรเป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกก็ไม่แนะนำนะครับ กลัวจะทำให้ระบบรากเสียหาย เพราะว่ารากเขายังอ่อนอยู่ อ่า เนี่ยครับ กิ่งตอนอายุประมาณ สาม สัปดาห์ นะครับ รากก็ถือว่า เดินดีมากนะครับ ซึ่งเคล็ดลับการตอนกิ่งมะเดื่อฝรั่งให้มีรากออกดีแบบนี้นะครับ อ่า มีเคล็ดลับอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือเนี่ยครับ เมื่อเราฟันกิ่งแล้วก็เอา เปลือกเขาออกนะครับ เอาไอ้ เปลือก เปลือกที่กิ่งออกนะครับ ช่วงเอาเปลือกกิ่งออกนะครับ ก่อนนำตุ้มตอนมาห่อก็ใช้น้ำยาเร่งรากทาไปที่ให้เขาเกิดรากนะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จัดการใส่ตุ้มตอนไว้ประมาณสามอาทิตย์ ก็จะได้รากดกๆแบบนี้เลย อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการปลูกมะเดื่อฝรั่ง ปลูกกิ่งตอนนะครับ เนี่ยครับมะเดื่อฝรั่งก็ได้รับเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องเนื่องจากว่า อ่า มะเดื่อฝรั่งเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายที่ร่างกายคนเราต้องนำไปใช้เนี่ย ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของผลไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เนี่ยครับมะเดื่อฝรั่งเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ อย่างกิ่งตอนแบบนี้ก็ประมาณกิ่งละร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อหามาปลูกกันได้ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอต้นมะเดื่อฝรั่งนะ นี่นะครับเมื่อทำการปลูกเสร็จแล้วก็ยึดด้วย อ่า เสาหลักนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันแรงลมทำให้ต้นมะเดื่อฝรั่งของเราล้มได้นะครับ อ่า ถ้าต้นมะเดื่อฝรั่ง โยกเยกไปโยกเยกมาเวลาลมมาเนี่ยก็อาจจะทำให้รากเดินไม่ดี อาจจะทำให้รากขาดได้นะครับ ดังนั้นเราก็ควรป้องกันด้วยการปัก ปักหลักนะครับ ปักไม้ไว้แล้วก็ผูกไว้กับลำต้นของมะเดื่อฝรั่ง แค่นี้ก็จะทำให้มะเดื่อฝรั่งเติบโตได้อย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีผลให้เราได้ชิมได้รับประทานกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ต้นนี้ผมก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก็ตอนกิ่งไปหลายรอบแล้ว เนี่ยครับ ก็ ให้ลูกดกนะครับ ติดลูกทั้งปีนะครับ สำหรับที่ผมปลูกมาเนี่ย ติดลูกทั้งปีเลย ก็เป็นผลไม้อีกตัวนะครับ ที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆปลูกไว้นะครับ ซึ่งใช้พื้นที่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็น เป็นไม้ผลที่ ไม่ได้แตกแก่งกิ่งก้านสาขาใหญ่มาก ก็เป็นผลไม้ทางเลือกอีกตัวนะครับ ที่ควรนำมาปลูกหามาสะสมกันนะครับ